มาตรงนี้มาตรงนี้
ถึงแล้วหนาวมาก
อัดวิดีโอ
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่
เอาเมาส์สั่น
อยู่ไหนนะเจ๊
ดอยอินทนนท์
เอาเมาส์สั่น
ดูแต่ละคน
หนาวมาก
แม่เป็นไงบ้าง
ยังอยู่ต่างประเทศอะ
ชิว โอ้ยแม่
ชิวๆอยากกันอยู่ต่างประเทศ
เฮ้ยไม่มีลมเลยอ่ะ
ดูรามค่ะ รามบอกว่าหัวนมแข็งแล้ว แนนก็มาหลบแล้ว
มันนมแข็ง
ใครจะเป็นคนมาหลบคนต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ใช่เนี่ยเมามาเนี่ย
เจลงมา
เป็นไง หนาววะ
เก่งเพื่อนหนาวมาก
หนาวไหม
ถึงแล้ว
พูดไม่ออก
ลงมาพบ
เอาเอาอัดคลิปอยู่เหรอ เออเหี้ย
เอาละ
หนาวหนาว ประมาณยี่สิบองศาที่วัดได้
พบลงมาพบลงมา
แต่รู้สึกว่าหนาวมาก
เออรู้สึกว่าหนาวมาก
ไม่พี่มาดอยอินทนนท์
ชู
ดูนิ้วหดนิ้วหด
หนาวมาก
มือเหี่ยวแล้วค่ะ
จะบอกว่าหนาวมากสั่นเลย
ดอยสุเทพไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป
ข้างล่างสามสิบเจ็ดข้างบนยี่สิบ
มาคนละทิศกันเลย
อืม อ่ะ หนาวมากอ่ะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันไม่ช่วยเลยเลย
ให้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ยเห็นยังขึ้นแล้วนะ
ตัวหนาวมาก เฮ้ยขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเห็นยัง
แล้วที่เขาบอกว่าสี่องศาสามองศา
โอ้ ย
ทีมลงมานี่
ขนาดไหนวะ
แม่เดี๋ยวไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ก่อนนะ
มันหนาว